สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปพิเศษที่สมัยจะมาบอกกล่าวกันนะคะว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ราศีใดที่ถือว่ามีจังหวะที่โดดเด่นเข้ามาในชีวิต และสัปดาห์ที่สมัยพูดถึงคือช่วงตั้งแต่ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะทั้งหมดทั้งมวลที่สมัยหยิบยกมาบอกกล่าวกันนะคะ ก็มีทั้งหมด สี่ ลัคนาราศีด้วยกันค่ะ แล้วก็เหมือนเช่นเคย เราไม่ได้มีการจัดอันดับนะคะว่าใครเด่นมากเด่นน้อย เราก็จะหยิบยกมาแต่ละลัคนาราศีและอธิบายกันให้ทราบค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยนะคะว่าในสี่ลัคนาราศีนี้จะเป็นคุณหรือไม่ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรจัดว่าเป็นหนึ่งในสี่ลัคนาราศีที่ดวงชะตามีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ในระยะสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณจะมีข่าวดีข่าวเด่นเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการริเริ่มทำอะไรใหม่ๆค่ะโดยมากแล้วชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ จะสามารถจัดการงานของตัวเอง ให้มีความราบรื่นมากกว่าที่เคยเป็น ในช่วงที่ผ่านมาชาวมังกรอาจจะมีความยุ่งยากค่ะ จัดสรรเวลาไม่เหมาะไม่ควรนะคะ แบ่งเวลาไม่ได้ หรือบางทีอาจจะรู้สึกว่างานมันน้อยเหลือเกิน ไม่ค่อยมีอะไรให้ทำว่าง หรือใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการทำการค้าการขายก็จะรู้สึกถึงความเงียบความซบเซานะคะ แต่ในระยะสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะเริ่มมีความคึกคักเข้ามา คนค้าขายจะเห็นได้ชัดนะคะว่าจะเริ่มขายดี ชาวลัคนาราศีมังกรต้องทำอะไรตอบรับกับดวงดาวที่โคจรมาเอื้อประโยชน์ ในช่วงที่คุณขายดีก็ควรที่จะจัดทำโปรโมชั่น หรือมีการทำการตลาดส่งเสริมการตลาดที่มากขึ้น เพื่อเพิ่มยอดขายในช่วงนี้กระตุ้นการอยากซื้อของลูกค้าประมาณนี้นะคะ จะทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรมียอดขายที่ตรงตามเป้ามากยิ่งขึ้น นี่คือในแง่มุมของการทำงานนะ ส่วนคนที่ทำงานประจำค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะมีภาระหรือว่าหน้าที่ที่มันหลากหลาย มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสหรือมอบหมายงานสำคัญสำคัญให้คุณทำ เพราะอะไร เพราะเป็นช่วงที่คนเห็นถึงศักยภาพ คนเห็นถึงความสามารถในการทำงานของคุณนะคะ ถือว่าเด่นเลยทีเดียว และคุณสามารถจัดการทำงานนั้นๆ ให้ประสบผลสำเร็จได้ ชาวลัคนาราศีมังกรยังมีมุมเด่น เกี่ยวกับเรื่องของการพูด การเจรจาด้วยนะคะ เพราะว่าดาวพระพุธเองเนี่ยถือว่าเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการพูด การสื่อสารทุกรูปแบบ ได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกุม มาอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตา วาจาพารวยค่ะ วาจานำพาโชคลาภมาสู่ตัวคุณค่ะ งานใดที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร งานใดที่เกี่ยวข้องกับการพูด การนำเสนอ การพรีเซนต์ การสอน การถ่ายทอดความรู้ งานพิธีกร จะมีมุมที่ราบรื่นมากนะ สำหรับชาวมังกรในระยะนี้นะคะ ประการต่อมาคุณมีดวงเด่นเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินค่ะ มีโอกาสได้ซื้อสิ่งของใหม่ๆเข้ามาครอบครองสิ่งไหนที่คุณอยากได้มานานแล้ว ยังไม่มีจังหวะที่จะได้ซื้อได้จัดหามาครอบครอง ระยะนี้ก็ถือว่าเหมาะเลยทีเดียวนะคะ ดาวประจำตัวก็ไปอยู่ในเรือนกระดุมพระเรือนการเงิน และคำว่ากระดุมพระเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าตัวคุณจะได้เงินเพียงอย่างเดียว ตัวคุณอาจจะได้เป็นสิ่งของของมีค่าหรือของที่ถูกใจ เพราะฉะนั้นมันมีมุมเด่นเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินสิ่งของนั่นเองค่ะ บางคนได้เป็นของชิ้นใหญ่ชิ้นโตนะ อย่างเช่นได้ซื้อบ้านได้ซื้อรถนะคะ หรืออาจจะมีการขายรถคันเก่า เพื่อที่จะไป turn มาเป็นรถคันใหม่ หรือมีการตกแต่งบ้าน renovate บ้าน ซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้าน หรืออาจจะมีการปรับปรุงสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าสำนักงานออฟฟิศของคุณนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะคุณจะมีประโยชน์ หรือได้รับประโยชน์ทางการเงินนะ ชาวชาวมังกรในช่วงนี้เนี่ยเวลาที่จะทำข้อตกลงสัญญาหรือผูกมัดอะไรทางการเงิน ค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะ ไม่ได้หมายความว่าให้คุณไปเอารัดเอาเปรียบใคร แต่มันเป็นมุมที่ว่าคุณได้ผลประโยชน์ดีๆ จากข้อตกลงเหล่านั้น มันทำให้ชาวมังกรรู้สึกใจชื้นใจฟูขึ้นมานั่นเองค่ะ ดาวหลายดวงโคจรมารวมตัวกันอยู่ในเรือนเงินทองมาอยู่ในเรือนกระดุมพระอย่างที่สมัยบอกไป ซึ่งประกอบไปด้วยดาวพระพุธ ดาวพระเสาร์แล้วก็ดาวพระอาทิตย์เป็นจังหวะที่คุณจะแก้ไขปัญหาทางด้านการเงินการทองได้ดีค่ะ ชาวมังกรท่านใดที่ก่อนหน้านี้มีปัญหาติดขัด เกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่าย เกี่ยวกับเรื่องของภาระหนี้สิน หมุนเงินไม่ทัน หมุนเงินไม่คล่องนะคะ ได้เงินมาก็หมดไปภายในไม่กี่วันใช้จ่ายไม่เพียงพอหรือมีเรื่องของความติดติดขัดขัดนะคะ ก็จะสามารถแก้ไขจัดการได้ดีมากขึ้นค่ะ ดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์มาร่วมกันอยู่ในเรือนกระดุมพระคุณจะมีปฏิภาณไหวพริบ มีสติปัญญาในการรับมือกับปัญหาที่คุณได้เจอได้ค่ะ และดาวพระศุกร์กับดาวพระราหูโคจรสถิตอยู่ที่ราศีมีน มาอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตา ดาวพระศุกร์เนี่ยถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ แล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของชาวลัคนาราศีมังกร ส่วนดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณค่ะ โคจรมาอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาในครั้งนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่เด่นมากนะ มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภนะ เกี่ยวกับการเงินการทองได้เงินฟลุกฟลุกเงินจากการลงทุนเงินจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค หรือเงินจากความเสน่หาเด่นจริงๆค่ะ แล้วดาวพระพระศุกร์กับดาวพระราหูเนี่ยเป็นคู่ดาวแห่งความลุ่มหลง เป็นคู่ดาวของเสน่ห์ เป็นคู่ดาวที่เกี่ยวข้องกับการใส่ใจการโฟกัสนะคะ การมุ่งไปสู่สิ่งสิ่งนั้น แล้วเมื่อคู่ดาวคู่นี้มาเจอกันอยู่ในเรือนสหัชชะ มันเป็นจังหวะที่คุณจะมี connection เข้ามามากขึ้น มีผู้คนเข้ามาติดต่อประสานงาน มีเสน่ห์มากขึ้น คุณไปไหนใครก็รัก คุณทำอะไรก็มีคนคอยสนับสนุนผลักดัน หรือคุณพูดอะไรใครเขาก็เชื่อถือนะคะ น้ำหนักทางคำพูดคำจาเนี่ยดีมาก จังหวะและโอกาสดีๆเกิดขึ้นแบบนี้ชาวลัคนาราศีมังกรต้องรีบเร่งนะในการจัดการงานทุกอย่างที่มันค้างคาคาราคาซังจัดการให้มันเสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีพอจังหวะที่ดวงชะตาของคุณมีเสน่ห์แบบนี้คุณคุยกับใครไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินมันก็จะมีความราบรื่นถ้าเป็นในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์คุณไปจีบใครคุณไปชอบใครคุณอยากสานสัมพันธ์กับใครมันก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้เร็วมากนะคะหรือถ้าไม่ใช่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถ้าเป็นในแง่มุมของการทำงานพอคุณมีเสน่ห์แบบนี้เนี่ยนะคะเวลาคนมาทำอะไรกับคุณเนี่ยเขาจะมีความเกรงใจนะหรือจะมีคนนึกถึงคุณนะเวลาที่หยิบจับทำอะไรเขาก็จะมองเห็นเห็นคุณน่ะเห็นศักยภาพของตัวคุณหรือว่านึกถึงคุณอยากจะชวนคุณมาร่วมด้วยมันเป็นจังหวะเปิดมากของดวงชะตานะคะส่วนชาวมังกรท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วในช่วงที่ดาวพระศุกร์และดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวคู่แห่งความลุ่มหลงมัวเมามาอยู่ในเรือนสหัชชะเนี่ยชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะได้มีเกณฑ์การเดินทางร่วมกันกับคนรักคู่รักหรือบางทีเนี่ยก็อาจจะมีคนรอบข้างเข้ามาหาคุณได้พบปะได้สังสรรค์ได้อยู่ในบรรยากาศของการเฉลิมฉลองนะคะคุณและคู่จะมีเกณฑ์ได้ทำกิจกรรมอะไรร่วมกันมากยิ่งขึ้นมันมีสิ่งดีๆที่ต้องปรับจูนเข้าหากันหรือมีกิจกรรมที่ต้องใช้เวลาร่วมกันค่ะซึ่งสมัยมองว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยทีเดียวสำหรับชาวมังกรนะคะอย่างที่บอกไปค่ะว่าดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานและโคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนสหัชชะด้วยเป็นช่วงที่เด่นมากในเรื่องของการงานคุณต้องทุ่มเทใส่ใจจริงจังในแง่มุมของการทำงานให้มากเลยนะคนเมตตาผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมผลักดันสนับสนุนนะคะ connection ดีชื่อเสียงเด่นเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะได้รับความก้าวหน้าในเรื่องของการทำงานด้วยถ้าเกิดว่ามีการแข่งขันมีการเปรียบเทียบนะคะหรือมีการประเมินผลงานอะไรต่างๆนานาระยะนี้ชาวลัคนาราศีมังกรจะมีเกณฑ์ประเมินได้ประเมินผ่านนะคะหรืออาจจะมีการแข่งขันเปรียบเทียบผลงานกับใครผลงานของคุณก็เข้าตากรรมการมากขึ้นเพราะการที่ดาวกัมมะมาเป็นมหาอุดคือคุณจะมีชัยชนะทางด้านผลงานใครที่อยู่ในวัยเรียนวัยศึกษาการสอบการแข่งขันการประกวดก็จะเป็นไปในทิศทางที่คุณพึงพอใจนั่นเองค่ะและทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรจัดว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยถือว่าเป็นดวงชะตาที่โดดเด่นมากของตัวคุณนะคะก็ขอให้ชาวมังกรทำทุกอย่างให้เต็มที่เต็มกำลังเต็มความสามารถมีเกณฑ์ที่จะก้าวหน้าแล้วก็สำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ